สวัสดีทุกท่านนะผมมาอยู่กับผมโอนะผมมาตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Forgetting นะผมมาเป็นช่องใหม่ของพวกเราสองคนนะผมมาก็ให้อีกคนนึงแนะนำตัวว่าชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม
ชื่ออาร์ตครับ
อ๋อคุณอาร์ตครับโอเคครับเราก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน Realm Royale นะผมมา
เล่นใหม่ทั้งคู่เลย
นะครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสี่ยโอริส
แล้วก็จะไปเล่นเรื่องผมมาไป let's go ไหนปะน่ะทำไมมันยืนเล็งอ่ะ เขาเนี่ย
น่าจะเล่นสวย
ว้าว ไปแล้วจ้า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  อู้ไก่แล้วจ้า ว้าวขวาน ลงไม่เอาที่เดิมนะเอาน็อตพอร์ตเดิมมา
ขอดีๆลงนิ้วดีกว่าไหม
ไหน
ไกลสุดอะ
ก็ได้นะแต่จะเท่าทันไหมล่ะ
เขาฐาน จะได้ฟาร์มต่อจะได้มานี่ใช่ไหมก็ไปนู่นแล้วก็นี่แล้วก็นี่
อือฮึ
แล้วค่อยไปสุดนู่นถ้าเกิดมันบีบตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้ ถ้าเกิดบีบไปประมาณตรงนี้ก็
ถึงแหละไป ปัง ว้าวโอ้ยปืนดีนะ ไม่แย่นะ
ลูกซองไหนแย่ที่จะปืนพร้อมเลย พูดผิดปืน
มีคนยิงกันแล้วหนึ่ง อ๋อนี่น่าจะอยู่นี่
บีบไกลใช้ได้ ได้อยากบีบไกลใช้ได้
ไป ไหนล่ะ ย่อยย่อยหมด ยาเกาะไม่ได้กินเลยเฮ้ย
ตอนนี้คนเล่นไง
ย่อย ฮะ
บู บูหรืออะไรเด็ก
แคมป์นี่หว่า
ไกลสุดไม่มีคนจริงๆด้วย
แต่มีคนเดียวเองเฮ้ยไปเอาดินดีกว่าไปเอา airdrop
ระวังแตกก่อนไวไอโฟนอ่ะ
ไม่แต่ก็เราใส่เอ๊ะ
ไอถ้าเกิดแตกให้พูดใหม่อีกที
โอเค โอเค
ว้าว
ได้เลย
skill ตั้งป้อม
ตั้งป้อมโอใจเลยเขาไม่ถนัดตั้งป้อมว่ะ
เราพอใช้ได้อยู่
ส่วนตัวไม่ค่อยกด Q เท่าไหร่ไงก็เลยไม่รู้จะตั้งตอนไหน
โอเคโอเค
ไม่รู้เราเจอปั๊บเราตั้งเลย
ส่วนมากจะถนัด left shift มากกว่า ถนัด skill ค้นหา
เริ่มเข้าป้อมดีกว่า เอ้ยว้าว เกมนี้มันก็จะมีกอบลินพวกแบบว่าเราให้โชคของโชคดีพวกของทองพวกของอะไรอย่างนี้จะดีมาก
ล็อบบิน airdrop
มันคือ airdrop เคลื่อนที่นั่นเอง
ที่ตายยาก สุดๆไปเลย
โอ้โห เอ้ยแล้วหมอบอดบีบละ
หมอกบีบแล้วเนี่ย
หมอบีบละ เขา โอ้
รูน headshot ได้มา2อันก็80กว่า
นี่ไงโอ้โห เฮ้ยได้ปืนได้ปืน
ว้าว
LMG ด้วย เอาดีกว่า
อะไรคือ LMG วะ
ปืนนั่นแหละ LMG เนี่ย
อ๋อ
โอเคโอเค
ดาบแล้วก็รูนเคลื่อนที่แล้วก็มันทิ้งไป ซื้อกระทาไปดูครับกระทาดีกว่ามันจะทันไหมแค่นั้นแหละ เอ้ย มาแล้วหนึ่ง อุ้ยปืนปักปืนปัก เกือบตาย ปืนปักเกือบตาย
ไม่ทันว่าหาของไม่เจอ
เราน่าจะเอาคาหินทันอยู่แหละแต่ว่า
ช้าไปแล้วเว้ยถ้าเกิดคนมันลงตรงนี้เยอะกว่านี้ น่าจะแบบไปได้เร็วกว่านี้
แต่มันจะทันไหมแค่นั้นแหละไม่ทันหรอกไปเอาของด้านในดีกว่า
อู้โดนวงบีบ ไม่น่าหิวเลย
เราต้องไปรับคนกันนะครับผม
โอ้ เอ็มชุบเลยเว้ยบอกเลยว่าวงกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
งั้นไปก่อนใช่ไหมกา
เออไปก่อน
จะไปรับ
ได้สาธิตการโดนชุบด้วย คือวงมันกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วเว้ย แต่เขาไม่ได้เอา rune heal ตัวเองมาเอา rune headshot มาอย่างเดียวเลย
โอเคโอเค
เอา perk headshot อย่างเดียว
ดูเทชีวิตเขารันทดมากเลยนะครับผมดูในแมป
มียาเยอะ ต่อให้โดนวงบีบครึ่งชั่วโมงเลย หยอกหยอกนะ
เราก็จะขึ้นกระสวยอวกาศในการดีดตัวออกไปดีกว่าจะได้เผื่อได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวถ้าโดนวงบีบแล้วนะ
โอ้
วงไม่เคยบีบความเร็วเท่ากันสักแมตช์เลย
จริงเนี่ยครับผมนี่คือการที่เราจะกำลังจะไป
This is big brain time.
ใช้นี้เด้งไปเอาครับผมมาไปเราก็ไปรันตอกตัว
เป็นไอน์สไตน์เฉย
Nice.
นี่เข้าวงพอดียังเก่ง โอ้
ต้องยืมใช้บ้างแล้ว เออฮิว ฮิว ฮิวไป ว่าก็ไม่ตาย โอ้มาผิดทางนี่หว่าไม่เป็นไรดีดตัวขึ้นดีกว่าขี้เกียจเดินด้วยจะได้โชว์ให้เด็กมันดูไงโอ้กลายเป็นไก่กลางอากาศอะโชว์ให้เด็กมันดู โอ้อาดดองนะ อาดดองนะ
ได้โอเค
อาดดองนะ
แล้ว เมื่อกี้ก็เก็บ2แล้วเรียบร้อย
ทันว่า
เฮ้ยทัน
เออโอ้โห
บอกแล้วตัวดีดมีประโยชน์สุดแล้ว
ไม่ได้เอารูนฮิวเลือดตนเองมาไม่ได้เอา perk มา โดนเหรอ
ทำอะไรเพื่อน ก็แป๊กก็แป๊กก็แป๊กเฉย ไปไหนนะเพื่อน
ไปรอด้านนอก มาโดดไปทางไหน
ไม่เป็นคนละโอ้โห เดี๋ยวเป็นคนแล้วเฟี้ยวไอ้หนูเป็นไก่เหมือนเดิมไม่ได้ โดนป๊อปปืนยิงไปโดนป๊อปปืนยิงกลางตายกลางอากาศไหมไม่ตาย ตาย
ขอยาบ้างขอยา
มานี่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 
สวย
โอ
อีบี
้สวยแล้ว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  วงจะบีบอีกแล้วว่าจะอัพของหน่อยไม่ทันแล้ว
อีก30 วิเออไม่ทันจริง
ยังไม่ได้ครับกระทาเลยเฮ้ย
โอ้โหแล้วของกากมาก
มาเผื่อได้ของดี ตาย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  ปั๊มปืนยิงช่วยหน่อย ได้อะไรวะ
ตายตาย
โอ้หน้าไม้ดีปะ
ไม่รู้แป๊บ เราเอา skill นี้ดีกว่า หน้าไม้เหรอหน้าไม้อะไร ไอ้ปืนนั่นมันบัง ไฟหน้าไม้
เอา skill โล่แล้วกันเราเอาถึกๆกันดีกว่ากะ
หน้าไม้กาก ทำมัน
เอาโล่ปะ
เออไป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 เลยไปเลยไปเลย
งาน หน้าศพ
วงยิ่ง เหมือนมีคนเพิ่งมาตายตรงเนี้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบตัวเพิ่งแตก
เอ้ย
น้ำเยอะ เลือดไม่พอนะเว้ย
โอ้ อย่างนี้
เลาะทะเลไหม
ก็ดีนะ เกมนี้ก็ไม่มี damage นะผมตอนตกม้าสูงๆเห็นไหม
พอ damage อะไม่มีพิษ
ปึ๊บไม่มีอย่างโหด โอ้ม้าจมน้ำไปแล้วแต่ม้าหายใจออกอยู่งง
ใจพ่อ
โอ้ย ขึ้น อ๋อ คนแค่มอไซค์
ทำมอเตอร์ไซค์
ไปวงนอกไหมชุบวงนอกไหมแต่ไม่ทันแล้ว
เออไม่ทันเว้ยโอ12วิ ไปไกล ไป
ยังโหด ไม่เสี่ยง ดังมาก กล้ามันมาแล้วก็
อือ อย่างไรได้ชุบวะ
กินด้วยกันกินด้วยกัน น่าอยู่ด้านนอกหนึ่ง ผมมาเข้ามาแล้ว เจอชีวิตเรา
ฟังให้ โอ้ไม่มีเลย
เอ้ยไม่ได้เลย
ชอบยืนติดกันเหมือนทั้งคู่เลยเปล่าวะ
ยิวคิว
อีสปอร์ต
ไปไปเดี๋ยวนั่นแหละ
อีสปอร์ตเป็นไงเจออีสปอร์ตไปอีสปอร์ตอีสปอร์ต
เฮ้ย โหดจัด เฮ้ยมีคนใช้คาถาหิน ลองคาถาหินด้วยแล้วกัน คาถาหินเสียงแบบคาถาหินเลยอะ
ไปเจอล่องหนด้วย เออเกิดสักที
มาแล้วจ้า
นี่ตอนตรงที่เขาอยู่ อีก4 คน2-2ตอนนี้2-2
โหบีบที่ดีด้วย
ต้องล่องหนเพื่อกลับขึ้นไปข้างบนก่อน
เราต้องกลับไหมอ่ะ เฮ้ยโอ้
ไม่รู้
มามันอยู่ด้านหน้าเลยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วไปเลยตั้งป้อมก่อน
ก็เปิดโล่ให้ก่อน
เปิดโล่เหมือนกัน
มันตรวจมันตรวจมันตรวจ เฮ้ยมันสไน ปะเฮ้ยมันตีกันเหรอ
เฮ้ยไม่โอ้ยมันยิงเรา มันยิงทางไหนแป๊บนึง อ่ะอยู่นี่
โอ้
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
จะเป็นไก่หนึ่ง ตาย
ด้านล่างมีอีก
ผมไม่มีเกาะไว้โอคุง
ก่อขวดไง มันล่องหนรัวๆเลยป่ะน่ะ
มันเช็ค
อ่ะก็เอาป้อมปืนมาใช้ไหม แต่ป้อมปืนอยู่ด้านล่างเลยอ่ะ
ดิ
ก็เล่นอยู่ด้านบนแล้วกันเอ้ย
โอ้เกาะอย่างเยอะ
skin โหดด้วย
skin ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยแต่ประเด็นคือเขาไม่มีเลือดเลย มันจะขึ้นมา เขาเห็นมาแล้วเว้ย
เอ้ยบันได นี่ ไปไหนแล้ว
มันล่องมันล่องมันล่อง
เอ้ย
อุ้ย ไม่ไหวไม่ไหวบอกเลยไม่ไหว อุ้ยอุ้ยแม่งขึ้นไปข้างบนเออ
เอา
โอ้โหนั่นไง โอ้โห
โห
ปืน ทึบ โอ้นั่นไงเรียบร้อยโอ้คือทำไมเจ้าทำไมงานถามจริง ไม่งลงทะเล
จบ คลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย